สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ มาลุยสงคราม Final Boss Season สิบสาม หรือว่า Boss Cusack นั่นเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แน่นอนว่าผมจะไม่ได้สอนทีม meta หรืออะไรนะ ผมจะมาแนะนำทีมที่ผมคิดว่าค่อนข้างง่าย แล้วก็สามารถจบระดับ Challenge ได้นะครับ รวมไปถึงทีมที่สามารถใช้ฟาร์มระดับ Hard ที่สามารถจบได้ใน สอง turn ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็สำหรับทีม meta ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเช็คอันดับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งทีมที่คนนิยมใช้มากที่สุดตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เลยครับ จะมีโกเทอร์เขียวนะครับ เซลดิสแดง น้องบุญฮิล แล้วก็ Elizabeth แดงระดับ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเซตนี้นะครับหลายคนอาจจะเล่นตามแล้วมันไม่ผ่านนะครับสำหรับสาเหตุหลักที่ไม่ผ่านนะครับ หลักๆเลยก็คือเซลดิสมันตายใช่ไหมครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทำไมเซลดิสเราตายแล้วคนอื่นเนี่ยเขาเล่นผ่านกันได้ยังไงใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆจะเล่นเก็บ ranking นะครับเซลดิสที่ใช้เนี่ยมันจะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะครับ โดยเซตเซลดิสที่เพื่อนๆต้องทำให้เขานะครับก็คือเซตฟื้นฟูครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีวัสดุไม่พอใช้นะครับทีมนี้มันก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเราปั้นเซลดิสเพื่อมาใช้ Final Boss อันนี้อันเดียวเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสิ้นเปลืองนะครับยกเว้นคนที่มาถึง End Game แล้ว แล้วทุกอย่างมันตันทรัพยากรเหลือเนี่ยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เลยครับ คือผมอ่ะจะไม่ใช้เซลดิสแดงนะครับ จะเปลี่ยนมาเป็น King Harley Quinn แทนครับ โดยก่อนที่เราจะสู้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้แบบง่ายๆเลยนะสำหรับบอสตัวนี้นะครับ คือเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะธาตุดีเลิศครับ ที่สามารถเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างแก่อัศวินได้นะครับ แต่ว่ามันจะมียกเว้นอัศวินธาตุพลังชีวิตแล้วก็อัศวินธาตุว่องไวนะครับพูดง่ายๆก็คือตัวละครที่ควรนำมาใช้ถ้าจะให้เล่นง่ายเนี่ยควรเป็นตัวละครสีเขียวกับสีฟ้าครับ และอีกอย่างนะครับที่ควรรู้นะครับก็คือลูกน้องของบอสตัวนี้ครับ คือลูกน้องของบอสเนี่ยเพื่อนๆมันจะมี สอง ตัวครับ โดยตัวด้านขวานะครับ ตัวที่ สอง ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น key ของด่านนี้เลยก็ว่าได้ครับ คือเราจะต้องทำการเก็บตัวนี้ก่อนครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์นะครับ buff เพิ่มพลังชีวิตที่สามารถเพิ่มพลังชีวิตพวกพ้องได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเป็นอะไรที่เยอะมากนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เอกลักษณ์เพิ่มพลังป้องกันอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เก็บไอ้ monster ตัวนี้ก่อนเนี่ย มันก็จะฆ่าบอสยากมากๆนะ เพราะพลังชีวิตของบอสมันก็จะปาไปเป็นล้านสองนะครับ แล้วก็ป้องกันเนี่ยเกือบ หนึ่งแสนเลยนะครับ ส่วนเซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็ใช้เซตมาตรฐานเลยเพื่อนๆ ฮาร์เลย์ควินเนี่ยผมใช้เป็นเซตโจมตี crit damage เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยืนไม่ไหวนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นเซตป้องกันก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็บุญฮิลครับโจมตี crit damage ครับ ส่วนโกเทอร์นะครับก็จะเป็นเลือดป้องกัน แล้วก็ Elizabeth เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัว support ที่สำคัญนะครับ ก็จะมี สอง ตัวครับฮาร์เลควินใช้เป็นทามิเอลแดงนะครับ แล้วก็บุนฮิลใช้เป็น sariel แดงครับ ส่วนเซต support Artifact นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมาใช้เซตใหม่ล่าสุดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้อัศวินผู้พ้องทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ ต่อผู้พ้องที่กำหนด หนึ่ง คนในสนามรบได้นะครับ ก็ทีมเรานะครับมันจะมีตัวละครเผ่ามนุษย์กับเผ่าไม่ระบุผสมกันอยู่ สอง ตัวนะ เท่ากับว่าทั้งทีมเนี่ยของผมเป็นเลเวลสามใช่ไหมจะได้โบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมนะครับตรงนี้นะ ก็ถ้าใครที่อัพตันเนี่ยมันจะได้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนปฏิญาณชี้ชะตาใครที่อยากจะได้คะแนนเยอะสุดแบบง่ายๆนะครับ ก็ติ๊กสามอันแบบผมตรงนี้ก็ได้นะ คือถ้าเล่นดีๆจริงๆ ถ้าไม้ตายเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบเล่นง่ายเนี่ย ถ้าไม้ตายมาเนี่ยก็ใช้ไปเถอะครับ <laughs> ตรงนี้นะ โอเค ก็ผมจะไม่กินอาหารนะครับ ถ้าพร้อมเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันเลยครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป้าหมายแรกที่เพื่อนๆต้องเล็งนะครับ ก็คือตัวด้านขวาตรงนี้ครับ แล้วต้องคอยเช็คเกจบอสด้วยนะ ถ้าเกจบอสเต็มเนี่ยเพื่อนๆต้องคอยลดเกจด้วยนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมพูดไปเลยครับ ลดเกจทิ้งไว้เลยก็ได้นะ แล้วก็โจมตีบุญฮิวไปครับ
行こう、シャスティフォル。
สำหรับการโจมตีของฮาร์เลควินเนี่ย ผมแนะนำว่าให้พยายามตีทุก turn นะครับ จะดีที่สุดนะ
悪に冷めることはできない。
เพราะบอสมันจะมี debuff ครับ นี่ครับ กัดก่อนมันจะโดนค่อนข้างเยอะนะ
細切れにしてくれ。
เราควรจะใส่เกราะไว้เรื่อยๆนะครับ มันจะช่วยได้เยอะมากเลย
消してやる。
โอเค
細切れにしてくれ。
โอ้โห แต่เจ็บนะครับ <laughs> เจ็บไหมเจ็บครับ มา ก็เหมือนเดิมครับ ไป King นะครับ หนึ่งใบ ลดเกจโกเทอร์ก็ได้ แล้วก็บุญฮิวครับ ตายไหม ขั้นสองไปเลย
や悪に冷めることはできない。
คือถ้าเราเก็บตัวด้านขวาได้เนี่ยมันจะง่ายแล้วเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับ เราไม่ต้องเล็งตัวด้านซ้ายครับ เราเล็งบอสได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ
無礼な。消してやる。
ก็มาครับ เดี๋ยวผมใช้ King นะครับ บุญฮิล บุญฮิลอีกใบก็ได้นะ ดีไหม เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ใช้ไปสองเลยครับ ไป เอาจริงบุญฮิวนี้ เอ็ม วี พี จริงๆเพื่อนๆ <laughs> หวดโคตรแรงนะ โอเค มาครับ โหเดี่ยว การ์ดมาโคตรสวยนะ ไปครับ ก็เรียบร้อยนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวผมอัพแรงการ์ดเลย แล้วก็บุญฮิวนะครับ น่าจะการันตีตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป
インベージョンアロー。行こう、シャスティフォル。
เรียบร้อยครับ ห้องแรกนะครับ ก็แค่นี้เลยครับ ห้องแรก มา เดี๋ยวเราไปห้องที่สองกันต่อครับ สำหรับห้องที่สองเนี่ย ใครมาครั้งแรกอาจจะตกใจนิดนึงนะ เพราะว่าตอนมาถึงปุ๊บ ตัวด้านซ้ายนะครับ มันจะทำการฟีดเราทุกตัวเลย turn หนึ่งครับ นี่ครับ คือเราจะติดแข็งฟรีนะครับ หนึ่ง turn นะ ทำอะไรไม่ได้ครับ อันนี้ ก็ไม่เป็นไร เราขยับการ์ดได้นะครับ ตรงนี้เราก็เก็บเกรดได้ด้วย คือถ้าเกิดใครที่ไม่สนใจคะแนนมากเนี่ย เก็บเกรดท่าไม้ตายมันก็จะทำให้เราเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ก็อันไหนไม่สำคัญเนี่ยก็เคลียร์ทิ้งก็ได้ครับ โอเค การ์ดมาสองใบเลยนะครับ โอเค โกเทอร์เราฟีดไปแล้วนะครับ
バカバカしいやつ。
<laughs> ไม่เป็นไร ก็มาเล็งตัวขวาก่อนเหมือนเดิมนะครับ step เล่นห้องสองก็เหมือนห้องแรกเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวผมใช้ King สองใบแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวใช้บุญฮิวใบหนึ่งนะครับ โอเค
行こう、シャスティフォル。
เก็บได้ไหม อืมหือถ้าคีอีกดอกนึงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ดู ถ้าเกิดขั้นสามเนี่ยเราก็สบายเลยนะ เกาะมันหนามากครับ
バカバカしいやつ。
แล้วก็ถ้าอยากจบง่ายๆเนี่ย จริงๆใช้อันติคิงเลยก็ได้นะ <laughs> โอเคมา ก็จริงๆผมว่าได้อยู่นะ จบได้อยู่นะ ไป ถ้างั้นเดี๋ยวผมจบเลยแล้วกัน ไปครับ
止めてみなさい。はあ。
โอเค อันนี้ต้องรออีก turn เพื่อนๆ
バカバカしいやつ。
ไม่เป็นไรครับคือถ้าเราไล่ ulti King ไปเนี่ย มันง่ายแล้ว เพราะว่าเกาะมันเวอร์มากนะครับ
くだらないやつらだ。
สำหรับ Cusack ที่ไม่ตายเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าการตั้งท่าของเขานะครับ ตรงนี้เลยเพื่อนๆ ตั้งท่าหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ทรหดตรงนี้นะ ทำให้พลังชีวิตไม่ลดลงต่ำกว่าหนึ่งนะครับ แต่ก็จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือ Cusack มันก็ตบเราไม่เข้านะ แล้วก็อีก turn เนี่ยเราสามารถตบปิดเกมได้เลยครับ ไปเรียบร้อยครับ วอล Cusack นะ
今度こそ守ってみせる。
เรียบร้อยครับ
ごめん。
ก็สำหรับคะแนนที่ได้นะครับ ทีมนี้นะ ที่ใช้ท่าไม้ตายด้วยนะครับ ก็จะประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับ จากที่ผมเล่นนะ เปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ เก้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็สำหรับระดับยากสุดนะครับ จบไปนะ challenge นะ ต่อมาเรามาดูทีมฟาร์มระดับ hard กันบ้างนะครับ สำหรับทีมฟาร์ม hard เนี่ย เอาจริงง่ายมากเพื่อนๆ ใครที่มีคอมไม่ระบุนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เซตนี้ได้เลยครับ เอคิดน่านะครับ merlin เฟส น้องฟิโลนะครับ แล้วก็นานาชิ support นะ สำหรับเซตอุปกรณ์นะครับ ใช้โจมตี crit damage ได้หมดเลยครับ อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ ทั้งสามตัวนะ ส่วน support ของแต่ละตัวเนี่ย ก็เน้น damage ให้แรงที่สุดเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ผมก็จะใช้เป็นเซตนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าอยากเอาชัวร์นะครับ กินอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปก็ได้ โอเค ก็พร้อมแล้วกดเริ่มได้เลยครับ สำหรับตำแหน่งการวางนะครับ ทีนี้ก็สำคัญเพื่อนๆ แนะนำว่าให้วางเรียงตามผมเลยนะ เป็นเอคิน่า merlin แล้วก็น้องฟิโลนะครับ คือมันจะเรียง step skill ตามนี้เลยครับ อ่า debuff merlin นะครับ น้องฟิโล แล้วก็ใช้ฟิโลนะครับ อีกหนึ่งใบปิดครับ ก็สำหรับทีมนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันสามารถจบได้ในสอง turn เพื่อนๆ ถ้าการ์ดมันขึ้นดีนะครับ คือถ้ามือดีดีเนี่ย มันก็จะ run ให้จบได้ในสอง turn นะ แต่ว่าถ้ามือมันไม่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นสาม turn นะครับสำหรับทีมนี้นะ
やれやれ。
โอเค ลองดูนะครับว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ น่าจะได้นะ การ์ดดีครับรอบนี้ เรียบร้อยครับสอง turn นะครับ ความยากระดับ hard นะครับ คะแนนที่ได้เนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งพัน แต้มนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ ก็สำหรับสงคราม Final Boss Cusack วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครตามนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะ หรือใครที่อยากจะใช้ทีมไต่อันดับเนี่ยก็สู้ๆนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมาก สวัสดีครับ
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩